สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีดำ ของทีมLA Galaxy นะครับไม่ใช่พูดผิด Inter Miami นะครับก็ เป็นเสื้อที่ผมชอบมากๆนะครับและเห็นก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากซื้อเสื้อตัวนี้มาเพราะว่าน้องที่ผมชื่นชอบเนี่ย เขาชอบสีดำอยู่นะครับแล้วก็ สีชมพูเนี่ยก็เป็นสีของทีมที่น้องอยู่ด้วยนะครับก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า เสื้อตัวนี้ด้านหลังเสื้อเป็นชื่อน้องคนใดนะครับแต่ว่าก็ดูกันเป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติกันนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิยพรสมาชิกรุ่นที่3ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อน้องมีเรื่องราวดีๆอะไรก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับซึ่งเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับไลฟ์ล่าสุดของน้องนะครับที่ สรุปมา2ไลฟ์ติดๆกันนะครับช่วงนี้น้องมาไลฟ์บ่อยก็ รู้สึกดีมากๆนะครับก็ จะมีเรื่องราวที่ น้องมาเล่าสู่กันฟังแหละเรื่องแรกก็เลยก็เป็นเรื่องของควันหลงของ เขาเรียกว่า stage วันเกิด fan meet งาน fan meet วันเกิดของน้องนะครับที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีแล้วว่า น้องทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆทั้งเบื้องหลังที่ เลือกเซตเพลงต่างๆเลือก member หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เบื้องหน้าที่น้องร้องเต้นได้อย่าง สุดยอดมากๆในทุกๆเพลงเลยนะครับประทับใจมากๆแล้วน้องก็ ออกมาพูดสรุปเกี่ยวข้องกับงานนี้แหละว่าแบบน้องดีใจมากๆที่ได้ทำงานแฟนมีตงานนี้แล้วน้องก็ ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญในงานนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณ คุณครูอันนี้ประทับใจมากๆนะครับน้องขอบคุณคุณครูที่ช่วย สอนน้องเต้นแล้วก็ ที่ลืมไม่ได้ก็คือขอบคุณเหล่าแฟนคลับทุกคนที่มาดู ในงานนี้นะครับแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้น้องจัดงานให้น้อง ฉลองวันเกิดให้น้องนะครับเพราะว่า น้องก็บอกว่า ในส่วนของวันเกิดเนี่ยจริงๆน้องแบบก็รู้สึกว่าปีที่ผ่านมาน้องทำงานปีนี้มาตรงกับวันเกิดพอดีแล้วก็ เหมือนไม่ได้ฉลองอะไรมากเพราะว่าแฟนคลับร่วมฉลองให้ของขวัญหนูมาหมดแล้วตั้งแต่วันที่9เนี่ยก็รู้สึกว่า น้องเป็นเด็กที่พอเพียงดีนะเขาได้รับการอบรมสั่งสอนจากที่บ้านมาดีมากว่าแบบ ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะมากขอแค่ความสุขเล็กๆน้อยๆที่พอเพียงกับชีวิตก็เพียงพอแล้วนะครับก็ รู้สึกดีมากๆกับ ความคิดความอ่านของน้องโยเกิร์ตนะครับ อ่ะมา ว่ากันที่ไลฟ์นี้กันต่อนะครับก็ ไลฟ์ล่าสุดเนี่ยน้องมาในชุดนักเรียนนะครับชุดนักเรียนที่หมายถึงว่าชุดนักเรียนของน้องเองด้วยนะครับเพราะว่าน้องมีงานที่เขาให้ใส่ชุดนักเรียนเต้นเพลงมาซากะกันเป็น dance practice ใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นนะครับก็ น้องพอเสร็จงานน้องก็มาไลฟ์ต่อนะครับซึ่ง น้องก็ แต่งหน้าแล้วเนาะก็มาไลฟ์ต่อดีกว่าแล้วก็มาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ เราฟังกันนะครับซึ่ง เนื้อหาหลักๆเนี่ยก็จะอยู่เรื่องเกี่ยวกับตอนเด็กๆนะครับว่าน้อง เล่นอะไรบ้างนะครับก็ ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่น้องเนี่ยเลี้ยงน้องมาดีจริงๆนะครับของเล่นที่ซื้อส่วนใหญ่ก็จะแบบ ให้น้องได้ใช้ความคิด ต่างๆนะพวกแบบตัวต่อเลโก้อย่างเงี้ยที่แบบเอามาแล้วก็ต่อต่อต่อกันเป็นรูปนั้นรูปนี้น้องก็ชอบเล่นมากๆนะครับก็รู้สึกดีว่า ทำไมน้องถึงมีความคิดสร้างสรรค์ อยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันได้มาจากการอบรมสั่งสอนจากทางบ้านจริงๆนะน่าชื่นชม คุณพ่อคุณแม่ของน้องมากๆนะครับที่ลูกเลี้ยงลูกมาดีจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วก็เป็นของเล่นที่ ออกแนว แมนๆหน่อย <laughs> นะครับเพราะว่าน้องมี น้องชายด้วยนะครับของเล่นก็จะเป็นแนวแบบลูกข่างหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่า ของเล่นแบบเด็กผู้หญิงอย่างตุ๊กตาเนี่ยน้องก็ชอบนะครับก็เราก็จะเห็นอยู่ตลอดแล้วอ่ะเห็นน้องก็ต้องคู่กับกาก้าใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้แฟนคลับ เองก็ซื้อตุ๊กตาให้น้องเยอะแยะเลยหรือว่า พี่ป๊อปเองก็ซื้อตุ๊กตาให้น้องนะครับก็ ต้องบอกว่า น้องโตมาอย่างอบอุ่นจริงนะกับของเล่นต่างๆอะไรต่างๆที่ทำให้แบบ ชีวิตน้องแบบสดใสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ว่า เป็นเรื่องที่ดี นะครับแล้วก็เรื่องต่อมานะครับก็ เป็นเรื่องของช่วงนี้เนี่ยน้องใกล้จะ เขาเรียกว่าจบการศึกษาและหมายถึงในระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็ใกล้และใกล้แล้วล่ะนะครับก็เหลือแบบจะต้องฝึกงานนะครับ แล้วก็เรียนอีกนิดๆหน่อยๆส่วนเรื่องฝึกงานเนี่ย ผมก็แอบแซวน้องไปเล่นๆว่าแบบฝึกงานกับพี่เป้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเซอร์ติสซึ่ง น้องก็พูดบอกว่าพี่เป้มีอะไรให้หนูทำไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเอง น้องก็พูดว่าถ้าฝึกงานกับ I am เนี่ยน้องรู้ระบบหมดแล้ว นะครับว่าบริษัทนี้ทำอะไรยังไง น้องบอกว่า อยากลองไปฝึกงานที่อื่นที่แบบเรายังไม่รู้ระบบอะไรเลยจะได้เรียนรู้ได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับก็เด็กคนนี้ก็ยังเป็นเด็กที่เขา ชอบความท้าทายอยู่เสมอเนาะตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเด็กๆและ เข้าวงมาใหม่ๆแล้วก็เป็นเด็กที่อยากทำโน่นทำนี่ที่ได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาก็อันนี้ก็เช่นกันนะครับการฝึกงานน้องก็บอกว่าอยากไปลองที่ฝึกงานใหม่ๆดูนะครับ มาว่ากันต่อนะครับก็ย้อนกลับไปเรื่อง วันเกิดของน้องอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ เรื่องของเรื่องเนี่ย ก็อยากจะบอกให้น้องแฮปปี้ดีใจนะว่าแบบ น้องมีคนรักแล้วก็เอ็นดูมากมายเลยนะครับก็คือ ใน ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าวันเกิดของน้องโยปีนี้เนี่ยผม เอาคลิปเขาเรียกว่าไปขอร้องให้ น้องซัดจัง กับน้องปิ๊ง รุ่นพี่ใน 48 TH48 Group Thailand ของน้องเนี่ย ช่วยอวยพรวันเกิด ให้น้องนะครับซึ่งผมก็ลงใน ทุกช่องทางเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรทางนู้นทางนู้นทางนี้ทางโน้นทางโน้นทางไหนนะครับเพื่อให้น้องโยเกิร์ตเห็นให้ได้ว่า มีพี่ซัดจังกับพี่ปิ๊ง มาอวยพรวันเกิดให้น้องนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมส่งให้ที่หนึ่งก็คือใน ห้องแฟนคลับของน้องซัดจังแล้วก็น้องปิ๊งนะครับซึ่ง แฟนคลับเขาก็ เห็นคลิปนี้แล้วแล้วเขาก็รู้สึกแบบแฮปปี้มากๆนะครับว่าแบบเฮ้ยพี่ซัด พี่ปิ๊งอวยพรให้น้องโยเกิร์ตด้วยก็รู้สึกเขาก็รู้สึกว่าแบบเป็นวันดีๆเป็นสิ่งดีๆนะครับก็แสดงให้เห็นเลยว่าแฟนคลับของ พี่ซัดจังกับพี่ปิ๊งเนี่ยเขาไม่ได้แค่ ชื่นชมแค่ น้องของตัวเองเท่านั้นนะครับเขายังชื่นชมในตัวของ น้องโยเกิร์ตด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆว่าแบบโยเกิร์ตไม่ใช่ มีแฟนคลับของตัวเอง ชื่นชมเท่านั้นนะครับเขายังมี แฟนสามารถทำให้แฟนคลับของคนอื่นชื่นชมได้ด้วยนะครับอย่าง stage วันเกิด fan meet วันเกิดที่ผ่านมาก็แฟนคลับที่ไม่ใช่แฟนคลับของน้องโยเองก็ชื่นชม น้องโยที่ทำ stage นี้ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆน่าชมมากๆแล้วก็บอกว่าเป็น stage fan meet ที่ดีที่สุด stage หนึ่งเลยก็ว่าได้ นะครับก็ นี่แหละครับเป็นเรื่องดีๆของ น้องโยเกิร์ตที่ ในช่วงวันเกิดปีนี้เนี่ยเขา ได้สิ่งดีๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเป็นเด็กที่สามารถทำให้ผู้คนมาหลงรักและก็เอ็นดูน้องได้ตลอดเลยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องโยเกิร์ตกันด้วยนะแบบผมก็ไม่รู้หรอกว่า เส้นทางข้างหน้าน้องจะตัดสินใจยังไงจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาหรือเปล่าถ้าต่อสัญญาก็ ช่วยกันเชียร์น้องอย่าลืมน้องกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่ต่อสัญญาก็ ช่วยไปติดตามน้องในเส้นทางใหม่ ของน้องด้วยซึ่งผมแน่นอนว่า ไม่ว่าจะน้องจะเลือกทางไหนผมไม่มีวันทิ้งน้องคนนี้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ